สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม อยู่ที่อู่ช่างต่อ โอ้วันนี้มีช่างอยู่ไหมนี่ โอ้ ใจก็นึงหนับนะเดินจุดเอ้ยวะโอ้ยับเต้นให้ โอ้ สวัสดีครับช่าง
นี่ครับ
ทำอะไรครับนี่ ทำอะไร
เจาะ
เปลี่ยนหัวดีดบ่
ใช่ครับ
ไอ้เปลี่ยนตัวดีดเหรอตัวดีดหัว
ตอนนี้หัว
หรือเปล่า
หัวไม่ขึ้นนะ
ฮะ
หัวยังไม่ขึ้นเลยมันหนัก
อ๋อมันยกไม่ได้
ครับ
ต้องตั้งใหม่
อันนี้เจาะรูใส่ใหม่แล้ว
ไหน
นี่ เจาะรูใหม่
อ๋อต้องเจาะรูใส่ใหม่
ใส่ใหม่ที่นี่ยกหัวขึ้นไงเราต้องตั้งใหม่ก่อน
อ๋อ
มันหนัก
เอาอันนี้ไม่มีไม่มีแบบยกไฮดรอลิกเหรอ
ไม่มีจัง
ยกมือ
ยกมือ
อู้ยากเลยนี่มันสูง
มา
ผมว่ายกยากนะนี่คันนี้ ถ้าไม่ติดตัวยกไฮดรอลิก ผมว่าคนยกนี่ต้องเอาเก้าอี้มานะใช่ไหม สูง ใช่ไหมยก ฮะ เฮ้ยยกเองลองไปเทียบเองลองไปยืนยกหูดิ หุ่นหุ่นเท่าเองยกได้ไหมไหนยืนเทียบดูนี่ยกคนดัง
ใส่สปริงแล้วเลย
ไหนอ่ะ ลองดูดิจะยกได้ไหมเอา โอ้ไม่ได้ ยากอยู่ ช่างต่อไม่อยู่อ่ะ
สปริงแล้ว ไปโคราชครับ
หึ
ไปโคราช
ไปโคราชอีกแล้ว
ไป ซื้อท้ายคันนี้เปล่า
อ๋อ รถเจ๊จุ่มโคราชนะครับคันนี้ ถึงไหนแล้วไปดูช่างนบหน่อยครับ โอ้ ช่างนบ ทำอะไรเนี่ย ขัด
ผมว่าไอ้ตัวตั้งนี่ต้องเขาทิ้งเลยมันไม่ดีในเวลาที่
คนรักรถเขาก็จะดูแลรถนะครับ สนิมขึ้นไม่ได้ครับเออ สนิมขึ้นนี่ต้องทำใหม่หมดเลย ไปเดี๋ยวพาไปดู เจ้า ชื่ออะไรยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ อู้ดีกันชน
ยังเป็นตั้งชื่อ
อืม นี่
ยัง เอาหม้อน้ำมาเปลี่ยน
ตอนนี้ก็พ่นเกาะเหล็กแล้วนะครับ ตอนนี้ยื่นประมาณสี่นิ้วครับ รถเสียตินก็ยังครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ไป โอ้ อ้าวหม้อน้ำหาย เออผมก็ไม่ได้บอกแกให้ถอดหม้อน้ำไปล้างนะผมแค่พูดว่า เออมันต้องล้างหม้อน้ำ เออนี่แกถอดไปล้างแล้วแจ๋วเลยครับ ไหนอยู่ไหน เอาเอาขึ้นรถให้ผมหน่อยไหม เออแจ๋วเลย เดี๋ยวก่อนอื่นต้องล้างหม้อน้ำก่อนนะครับต้องเช็คจากหม้อน้ำก่อนเผื่อหม้อน้ำตันนะครับพอเราได้ พอเราล้างหม้อน้ำเสร็จก็เราจะลองสตาร์ทเครื่องดูว่าน้ำมันจะดันไหม นะครับ นี่ ว้าวฝนจะลงอยู่แล้วเนี่ย หลายคนให้ผมเปลี่ยนเครื่องครับโอ้ก็ใจเย็นๆครับมันก็ต้องมีงบเนาะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะครับ ครับมันไม่ใช่น้อยๆนะ แต่มันก็ มันก็ไม่ยากนะครับถ้าจะเปลี่ยนเครื่องอ่ะก็คือขายเครื่องตัวนี้ออกพร้อมเกียร์นะครับ แล้วก็ไปซื้อเครื่องใหม่ต้นทุนมันก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เราขายเครื่องนี้ทิ้ง นะครับ ก็ได้อยู่มั้งเครื่องพร้อมเกียร์แปดหมื่นถึงไหม ถึงหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเครื่องรุ่นนี้เขาขายกันเท่าไหร่นะ นี่ขาดีด ก็เหลือเบรกนะครับเดี๋ยวให้ช่างต่อโทรให้ช่างมาทำให้นะครับเบรกหลัง ถอดล้างหมดเลย อัด จาระบีเข้าไปนะครับ เฮ้ย ไอ้นี่เหมือนไอ้แดงบ้านเสียตินเลยน่าจะพันเดียวกันเอ้า ตัดเรียบร้อย ตัดกระซีเลวโอ้ ตัดได้ทรงเปล่าเนี่ย โอ้เจ้า เดี๋ยวจะปิดท้ายนะครับ ถ้าเราต่อระบบลากลูกเลยมันก็จะดีนะ อืมแต่ว่าค่อยทำดีกว่าเนี่ยมันงบมันเยอะ อืมเดี๋ยวจะปิดท้ายแล้วก็ ทำ ไฟท้ายน่าจะติดตรงนี้แหละไฟท้าย แจ๋วเลย คืบหน้านะเอ้ พอได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ ก็ต้องปิดรูด้วย นี่ ดูแล้วเหมือนจะตันไหมช่าง
น่าจะตันนะ สนิมเต็มเลย
สนิมเต็มเลย
ครับ เทน้ำออกมามีแต่น้ำแบบสนิมเลย
มันนานแล้วเนาะมัน เดี๋ยวเราไปร้านหม้อน้ำกันพอดีเลยใกล้ๆ ที่เราจะไปซื้อผ้าเบรก ข้างหลังก็มีแต่ขวดนะครับ
สเดย์
ฮะสวัสดี อ๋อ เออปั๊มนั่นนะขายนะปั๊ม ปั๊มสิบสองตันนะครับแล้วก็กระบอกอยู่หลังรถ นะครับ ขายเท่าไหร่ดีวะ ใครหาอยู่ กระบอกสิบสองตัน ปั๊ม นะครับขายเท่าไหร่ดีเนาะ ขายสัก หมื่นห้าต่อรองไหม เนาะ เฉพาะปั๊มมันก็เท่าไหร่แล้วถ้าซื้อนะ เจ็ดแปดพันแล้วมั้งกระบอกอีกอ่ะ อืม เดี๋ยวสายไฟก็ให้ช่างต่อนี่รื้อออกให้หมดเลยเนี่ยพวกสายไฟพวกนี้ นะครับ นี่ รื้อทิ้งให้หมดเลย เพราะว่าผมดูแล้วมันโอ้โหมันไม่รู้สายอะไรต่อสายอะไร ระยงระยางไปหมดเลย เดี๋ยวยกหัวขึ้นก็ไล่ให้หมดเลย ไล่สายไฟใหม่ นะครับ อะไรอีกเนาะ อู้อันนี้ยังหนืดๆอยู่นะ ฟรีปั๊ม ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่พัดลมเล็กมากเลย ต้องเปลี่ยนพัดลมไหมเนาะพัดลมมันเล็กไป เนาะเพราะว่าซื้อพัดลมมาเปลี่ยนดีกว่าว่ะ เนี่ยเล็กนะเนี่ย คันนี้ก็หมด น่าจะสามแสนกว่าแล้วมั้ง รวม ซื้อหัวกะซีมาตอนนั้นก็ สองหมื่นสาม ไปสองแสนสาม ซื้อหัวมาสองแสนสามซื้อกระบะมาเจ็ดหมื่นแปด ไป เอ่อ ไปอู่ช่างนันหมด เก้าพัน เสียตินลาก ลากอันนี้มาก็เจ็ดพัน อะไรอีก น่าจะสามแสนอัพแล้ว นะครับ ส่วนหัวตัวนี้เบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ เท่าไหร่ เบ็ดเสร็จค่าหัวเนี่ยก็คือผมน่าจะ ค่าเปลี่ยนหัวอะไรน่าจะ ค่าเปลี่ยนหัวน่าจะประมาณ แปดพันนะ ยกหัวเออยกหัวขึ้นอ่ะ ยกหัวขึ้นน่าจะแปดพันอันนี้เดาๆเอานะ เนี่ยไฟเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนี่ โอ้แล้วเบ้าตรงนี้ล่ะ บันไดตรงนี้ล่ะ อยู่ไหนนี่ หรือว่าต้องสร้างใหม่ เออฝั่งนู้นมีไหม เออเนี่ยเนี่ย ไอเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย อืมมันมีขายไหมเนี่ย ก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเอา หม้อน้ำไปล้างก่อนนะครับ เออพอตัดตัดข้าซีไปมันดูสวยเลยนะ แม่ดีดูครับ มันดูโอเคอ่ะ มันก็ไม่ได้ยื่นเท่าไหร่นะเห็นไหม นี่ถ้าต่อดำนี่สวยเลยแต่ว่า มันใช้เวลานานมากนะถ้าต่อดำอีก ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ